เอาแล้วตั้มไปเอาอีกแล้ว
ส่วนเด็กก็
เมียน
คือเห็นหลานทำได้อะ
เมียน เออเมียนใกล้วินกับแจ็คเลย
ตะเหมินละตะเมียจัดหน่อยแปลงหน่อยก็บอกว่ามาเจอกันก็รู้สึกผูกพัน เหมือนปีเหมือนน้อง
วังหาดแกงอะไรเขากินหมด ไม่ถือเนื้อถือตัว
น้องเป็นคนที่อัธยาศัยดี มีความลงตัวที่เกิดอยู่ในชุมชนไม่ถือตัวอยู่กินง่าย
ตั้มจะเป็นคน ไม่ถือเนื้อถือตัว เป็นคนแบบกันเองกินอะไรง่ายๆ อยู่ง่ายๆ
อืม
เออเหมือนกับตะล่อมเกิดอยู่นี่ ทีนี้มาชาตินี้ฮอฮอถึงได้มามาเจอกันแล้วมาผูกพันกันกับเป็นเป็นพ่อกับลูกอ่ะ
อ่ะอยู่อยู่ดีๆก็มาหาเรา
น้อง เอาอยู่ดีๆ
อ่า
ทีแรกมาอยู่บ้านผู้ใหญ่ก่อนนะผู้ใหญ่ฐาน มานอนนี้ได้สามคืน ทีนี้พอพอไป ไปไปหาของเก่ากันแหละเนาะ พอไปเจอใส่แรง หินไปเจอใส่แรง โลหะ
อืม
ก็ดีต่อทะลุงอะไรอย่างก็ดีกันนี้ มันเลยล่องมาคนเดียวมันนะพี่เปียว
ตั้มอ่ะนิสัยตั้มเป็นคนยังไง
อ่าตั้มกับนิสัยดีนะ อ่านิสัย ดี มากๆเลยนิสัยไม่เป็นคนโตนะ
เป็นยังไง
อ่าไอวิน เนี่ยมันจะใช่เหล้ามันนะ เออมันไม่ไม่ใช่ กระบวยอะตักน้ำล้างมือไอไอวินไปมันวักในในในกระถางไม่เลี่ยนน่ะกระถางที่น้ำล้างถ้วยล้างชามไปน่ะก็ล้างมือนะ ลักมองดูมัน
อ่า เอ็
ไอไอแจ็คไป ไอแจ็คควักกันละล้างมือ เอาแล้วตั้มไปเอาอีกแล้ว
ส่วนเด็กก็
เมียน
คือเห็นหลานทำได้อะ
เมียน เออเมียนใกล้วินกับแจ็คเลย บอกว่าเมียน
กูมีหลานเพิ่มแล้วว่า
มีคนแล้ว <laughs> ที่ตอนที่ว่าลูกบ่าวมีอีกคนแล้ว
อ่า
อย่างแม่มันพอเนี่ย ตั้มเอามือวัก น้ำบใจขันตักรถ
เออเอก็เอ็นดูสอนกัน
เออ อ่า เลยบทักนะกลัวมันจะอาย
อืม
อ่าเขาเขาบทักละ กลัวตั้มจะอายก็เลยบอกว่าเออปล่อย เด็กทำทำแบบนั้นมันก็เลยทำตาม อืม
แล้วใจหายไหมที่เขาบอกว่าเขาจะต้องย้ายอ่ะ
เออใจหายครั้งแรกนะสะอึกสะอัก มันมันเอ่อทำกันแล้ว
เขามาบอกไงหรือว่ายังไงอ่ะ
เออมาบอกบอกวันนั้นล่ะว่า ไอ้ที่ที่ขึ้นดอยพระธาตุอ่ะเออถ้าผมจะได้ย้ายก็ไม่รู้นะพ่อ ฮะจะย้ายไปไหนอ๋อ คือได้เราก็ย้ายไปเอาตำแหน่ง ก็ขอให้ได้เป็นอธิบดีนะถ้าไม่ได้ก็ขอให้ได้เป็นผอ อ่าถ้าได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็สักสี่ห้าปีก็ทำเรื่องกลับ เออณตอนนี้ที่มันไปนี่ได้สักสามสี่เดือนเนี่ยมันจะกลับมาบรรยายมันเก่านี่อีกนะที่มิตรพันธ์นะ
อ๋อ
อ่าจะกลับมาบรรยายอีกรอบ
อืม
อ่าดูกันไว้แล้ว ทีแรกว่าจะเอาเสื้อตัวที่คุยกับครูกุ้งว่าจะให้พี่แป๋วเลยเอาเป็นของขวัญกันไปเป็นที่ที่ระลึก ไว้เออมันมันจะได้หันตรงหลังยุคก่อนประวัติศาสตร์ เอ่อตรงนั้นแกเขียนไอ้รูปไม่หัดจิต เสื้อก็สวยนะเออสีเหลืองก็ไม่เหลืองนะมันจะมีแคบคอมันก็ ไม่ไม่มีคอพับมีนะคอคอคอกลมอ่ะคอกลมคอมันก็สวย คอเสื้อนะ คอมันก็สวยคอมันก็สวยดีเลยเอาฝากไว้เป็นของที่ระลึกว่ายามคิดถึงกันก็ให้ดูเสื้อนี้ไว้ เออแล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือให้อีก ตอนเช้าที่จะไปนะ แล้วก็ให้แม่เลื่อนมัดให้อีก แล้วไปถ่ายรูปร่วมกัน สี่คนพ่อลูก ทั้งทั้งจ้ำทั้งจุ๋มแล้วก็แม่เลื่อน
แล้วอวยพรอะไรใครก็ไม่น่าที่เขาไป
อ่ะอ่ะอวยพรให้
พรว่ายังไง
อวยพรว่าให้ให้ได้ไปเป็นเจ้าคนนายคนน่ะ แล้วก็พอได้ได้แล้วจะไปลืมวังหัดขอให้พัฒกลับมาพัฒนาวังหัด พอเล่าอย่างนี้ตอนกลางคืนที่กินเลี้ยงมันวันนั้นน่ะอาจารย์กุ้งจุดธูปบอกให้ พี่ใจคอน จะมาแล้วมาไม่ได้ จะมาแล้วคืนนั้นน่ะร่างทรงไม่ไม่ไม่มาไม่กลับมาไม่ได้เนาะมาไม่ได้ตกตอนเช้าพี่แป๋ว พี่แจ้มาเลย ลุกจากสลิงชันมาปุ๊บเอาครัวยนให้ลูกมันให้ให้ไอ้สาธิตนะต้มก็ขับรถกลับมา มาก็มาเรียกว่า เอ่อปูล้อมไอ้พี่ใจคอนเป็นห้องปูล้อมเนาะปูล้อมปูล้อมอยู่ว่าเสียงจัดใหญ่นะสองคำนั่นน่ะอยู่ ขึ้นมาเลยมามากินข้าว อ่าบ่ฮู้ว่าไผเป็นไผอ่ะ อ่าพอหมู่ขึ้นมาไม่นั่นก็พอหันแยงกินข้าวเครื่องบุญนั่นน่ะพอแยงรอดที่หาวที่ไม่หลวงไปจังนั่งดีๆนั่นนะเอ๊ะพอปุ้นหัวกันไดมาปั๊บ ขาเขาเบะขึ้นมาเลยเด้อ เออพอโผล่ขึ้นมาอ้าวแม่อันนี้มันมาใจแล้วเนี่ย จำกำลังกินข้าวได้สามคำ โอ้มาบอกมาขอฝาก กระตำไว้ อีต่อยอ่ะมันจะเข้าอีคำขับกำแล้วนะถ้าว่าแจ้บ่มาให้ก่อนนี้อีคำน่ะอีคำบอกรู้จักเป็นอย่างบอกว่าต่อยไปบ้านลุงน้อยวุยวุย อีต่อยมากินข้าวกับอีต้อนที่บ้านเนี่ยแล้วก็อ้อมไปโรงเรียนไปถึงบ้านแม่มันใจกลับมาปล่อยแจ้ถึงลุงปุ๊บอีต่อยถึงปั๊บเลยต้อนถึงก่อนเหมือนกันนัดกันไว้ทั้งหมดทั้งสามคนนั่นน่ะ แล้วมาคนละทีนะบอกว่า ว่าจะมาปุ๊บที่ อีต่อยก็ บอกว่าแม่มันใจมาอย่าง ไปเลยเขารีบไปหาลุงรีบไปหาลุง เข้าใจไปเข้าใจไปเพียงมา โอ้ ไอ้นันคอน มาฝากกันนะตั้มไว้ว่าถ้าได้ไปเป็น เจ้าเป็นนายใหญ่โตแล้วเนี่ยขอให้กลับมาช่วยวังหัด บ่ให้ลืมวังหัด จำก็ให้ปล่อยให้เข้าจนสั่นเลยเด้อ สั่นแข้งขาสั่นยุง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 ลงหนึ่งไปเอาน้ำส้มปล่อยมา อันนี้คือซักไส้ทำกันเต็มที่เลย อยู่กับพี่ใจพ่อใหญ่ อืมอยู่ อยู่อะไรอย่างก็ไอ้ไอ้บ้านโบราณน่ะอืม ลุงกาวนี่อยู่คนเดียวอืมพ่อของท่านอยู่คนเดียว ลุงกาวพี่จะบอกให้ยุ่งไผ่เนาะตอนได้ถามเตี้ยจะให้พี่ก็ถามกันอีจ้อนก็ถาม อีจอยก็ถามอะไรอย่าง แล้วก็ ฝากนึกตามไว้ว่าให้ให้กลับมาให้กลับมาวังหัดอีก เอาจนจนสั่นละจนสั่นโยกโยกแล้วก็เอาน้ำส้มปล่อยมา รดน้ำดำหัวให้
ถ้าถ้าถ้าจะให้พูดให้ให้อวยพรตั้มหน่อยทีว่าพูดยังไง
อ่า
ไปแล้วอะ
อ่า
ตั้มดิ
วันวันที่จะไปตอนเช้านั่นนะ อ่าผูกข้อไม้ข้อมือให้แล้วก็อวยพรให้บอกว่า ให้ลูกตั้มเนี่ยลูกบ่าวเนี่ยกลับไป เอ่อกรุงเทพเขาเนี่ยให้ให้ได้ได้ได้เป็นเจ้า เจ้าคนนายคนแล้วแล้วก็ขอกลับมาพัฒนาบ้านวังหาด อีกเหมือนเดิม มันก็ห้าปากก่อนนะ จะบ่ต่ำกว่าสี่ปีหรือห้าปีมันจะได้กลับ เหมือนกับผอที่มาอยู่วังหาดมารับตำแหน่งที่นี่แล้วจะอยู่เกินสี่ปี จะต้องกลับ อันนี้ก็เหมือนกันอ่ะ
มั่นใจว่าเขาจะกลับมา
มั่นใจ อ่ามั่นใจที่จะกลับเพราะสัญญากันไว้
สัญญากันไว้ว่า
สัญญากันไว้ว่าต้องกลับมาให้ได้นะผมผมจะเอาความรู้ที่ไปเรียนมาจากอังกฤษมาเท่านั้นแหละแล้วก็ที่มาผูกพันอยู่กับวังหัด จะกลับมาช่วยบ้านวังหัด จนได้เออ
ตั้มถ้าให้พูดถึงตั้มเนาะตั้มก็เป็น เป็นนักโบราณคดีตอนแรกตอนแรกก็ไม่ไม่ ไม่ไม่รู้จักไม่คุ้นเคยแต่ ได้ทำงานร่วมกันก็คือว่าหลายๆเรื่องหลายๆที่ที่ไปด้วยกันมา เหมือนเราต่างที่ต่างถิ่นกันมาแต่มาเจอกัน น้องเป็นคนที่อัธยาศัยดี มีความลงตัวที่เกิดอยู่ในชุมชนไม่ถือตัวอยู่กินง่าย คือทุกสิ่งทุกทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยู่ด้วยกันมาเหมือนเราสร้างสรรค์มารวมกันทั้งเนี้ย ครั้งแรกที่รู้จากตั้มว่าตั้มจะย้ายก็คือวันที่เราเตรียมเตรียมตัวจะ เอ่อ เตรียมที่จะขึ้นดอยพระธาตุอ่าแล้วตั้มจะเหมาแล้วขึ้น โทรไปหาตั้มตั้มบอกโอ้โหเพิ่งได้รับ โทรศัพท์จากท่านอธิบดีว่าจะย้าย ก็รู้สึกตื่นเออรู้สึกเสียดาย แต่ใจหนึ่งก็รู้สึกยินดีกับน้อง ที่น้องจะได้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนาะ แล้วก็ถ้าเกิด ยินดีนะคะ ถ้าเกิดน้องจะเป็นใหญ่เป็นโตแล้วอย่าลืมชาววังหาดเนาะแล้วเราจะกลับมาร่วมกันพัฒนาอีกนะคะ ใจหายนะ แต่เราอย่าลืมมาหากันนะเนี่ยคนวังหาดยังรออยู่
นาวังหาด
รู้สึกว่าภูมิใจรู้สึกว่าแม่นเฮาผูกพันกันแม่ แต่เหมือนละแต่แม่จัดหน่อยแปลงหน่อยก็บอกว่าแม่เจอกันก็รู้สึกผูกพัน แม่นปี้แม่นน้อง ครับ ก็จะก็บ่อยากขึ้นไปนะครับ <laughs> อยากให้อยู่ต่อพัฒนาอยู่นี่จนพุ่นนะ จนโด่งดังถึง ระดับประเทศระดับประเทศพุ่นนะ ใครคือแม่อยู่พัฒนาขอภายในห้าปีก็ขอขึ้นกลับแม่พัฒนาให้ต่อเหียม
มันบนบ่ได้มันบ่มีผลแล้วใจอ่อน
หนึ่งสองสาม
ครับก็ไอ้ตั้มจะไปกรุงเทพแล้วก็ขอให้โชคดีก็ จะได้ก็ขอให้ ไปพัฒนาได้เป็นเจ้านายใหญ่โตก็ขอให้กลับมาพัฒนาบางแพทย์ห้องแล้วก็ ขอให้โชคดีขอให้มีใจแล้วก็ ขอให้กลับไปพ่อผมผมไปห้าปีก็ให้ไอ้ตามกลับมาภายในห้าปี <laughs> ครับ
ก็ดีอะค่ะ เข้าได้ทุกคนบ่ถือเนื้อถือตัว วังหาดแกงอะไรเขากินหมด ไม่ถือเนื้อถือตัว คนวังหาดรักทุกคนค่ะ น้องตั้มโชคดีเด้อเจ้ากลับมาวังหาดเห็นนะ ไปสองปีก็พอ <laughs> ขอกลับมาวังหาดเหมือนเดิม
ตั้มมาที่วังหาดก็มาพัฒช่วยชาววังหาดพัฒนาได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขุดค้นโบราณคดีต่างๆ ช่วยสอนชาวบ้านให้รู้จักการขุดค้นที่ถูกต้องแล้วก็ช่วยหลายๆด้าน ตั้มจะเป็นคน ไม่ถือเนื้อถือตัวเป็นคนแบบกันเองกินอะไรง่ายๆอยู่ง่ายๆที่ได้ยินข่าวว่าตั้มจะย้ายไปก็รู้สึกว่าใจวิวเหมือนกันพอคิดอีกด้านนึงเออเดี๋ยวสักวันตั้มจะต้องไปใหญ่เป็นใหญ่เป็นโตแล้วเอา ความว่าตำแหน่งสูงมาพัฒนาวังหาดในระดับประเทศต่อไปเพื่อให้ ชาวบ้านวังหาดมี มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นที่ยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือน กับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกัน แค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่ในลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกัน แค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ท ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ความคิดถึงไม่โทรก็ถึงเพราะคิดก็ถึง แต่อยากได้ยินเสียงจึงโทรมาหาเวลาอยู่ไกล ฝากไปกับลมกับฝนกับฟ้ามันช้าเกินไป อยากคิดแล้วถึงทันใด หัวใจมันสั่งให้โทร ความคิดถึงและความห่วงใยของใจคนเหงา มันมากกว่านับดวงดาวคูณด้วยเงาเธอน่าจะรู้ ยิ่งคิดยิ่งไกลกรุงเทพปักใต้ห่างหลายกิโล ยิ่งไกลยิ่งใจเพลอโช อยากเห็นหน้าทุกนาที ความคิดถึง กำลังเดินทางสัญญาณใจเธอวางโยไม้ช่วยรับสายที ข้ามทะเลข้ามภูผา ข้ามฟ้ามาหาคนดีคิดถึงพี่ มั่งไม้ช่วยรับสายกัน อยากได้ยินสักคำว่ารักให้พอชื่นใจ ได้ฟังคำนี้ที่ไรเติมต่อใจให้ไปต่อฝัน ไกลก็ไม่ไกลใจใกล้ด้วยใจรักและผูกพัน ไม่เจอหน้ากันตั้งนานขอเพียงได้ยินเสียงเธอ ความคิดถึง กำลังเดินทาง สัญญาณใจเธอ วางโยไม้ช่วยรับสายที ข้ามทะเล ข้ามภูผา ข้ามฟ้ามาหาคนดี